โควิดมันก็
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับทองดำอีกตามเคยเนาะ ทองดำก็สิพาทุกคนมา นึ่งข้าวก่อนเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดอัน เฮ็ดลาบปลา มื้อนี้ปิ้งหมู ตำแจ่วเห็ด เห็ดออรินจิเนาะ เห็ดอันหัวใหญ่ๆหั้นนะ อันนี้ก็ทองดำก็ดังไฟก่อน ดังไฟก็ ใส่ทั้งถ่านแล้วก็ใส่ทั้งไม้เนาะ ไม้เนี่ยเราก็เอามาจากเอาเฮ็ดอันน้อยๆสิแล้วก็เอาใส่ มันจะเฮ็ดให้ถ่านเราติดไว ดังแล้วแล้วเราก็มาค้างหม้อนึ่ง ใส่น้ำลงไป แล้วก็ ไปเอา ข้าวใส่หวดเนาะ ล้างข้าวลงไปเลย ข้าวใส่หวดแบบนี้แล้วก็ล้างอีกรอบนึง แล้วก็เอาไปค้างไฟเลยเนาะ พอเสร็จแล้วเราก็ ใส่ข้าวเย็นลงไป อันนี้ก็คือข้าวที่กินเหลือจากเมื่อวานเนาะ ปิดฝาไว้ นึ่งข้าวแล้วเราก็มาเริ่มเฮ็ดลาบเลยเนาะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไป อันนี้คือปลาทองดำสับเอาแต่เนื้อเนาะ ขูดเอาแต่เนื้อมันแล้ว แล้วก็สิเอามาเฮ็ดลาบ ก็สิเอามาลวนก่อน แล้วก็ ลวนให้มันสุกก่อนเนาะ แล้วเราจึงสิเอาไปลาบ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดลาบแบบอัน นั่นเนาะ เฮ็ดลาบสุกแบบนี้เลย ก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป ก็ลวนให้มันสุก พอสุกแล้วเราก็พักไว้เนาะ ให้มันเย็น แล้วจั่งสิมาปรุง วันนี้ทองดำก็สิมาปรุง เครื่องปรุงที่สิเฮ็ดอัน หมูอย่าง ก็ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊ว แล้วก็ มีผงคนอร์ เกลือหน่อยนึง แล้วก็พริกไทย ใส่ลงไปเลยเนาะ นี่เราก็มาขยำหมักให้เข้ากัน พอคลุกให้เข้ากันดีแบบนี้แล้วเราก็เอาปะไว้ก่อนเนาะ ปะไว้แล้วก็มาเบิ่งข้าวเฮาอันนี้ ข้าวก็ ขึ้นแล้ว ขึ้นอายสุกแล้วเนาะ เราก็สิมาซิกข้าวก่อน ซิกกลับด้านเนาะ เอาทาง ลุ่มขึ้นมาแล้วก็เอาทางปากให้มันลงไปอยู่ด้านล่าง ซิกแล้วเราก็นึ่งไปอีกจากสิบห้านาที ก็ปิดฝาไปแบบนี้เนาะ เสร็จแล้ววันนี้ก็เอามาวีข้าวเลย เอามาใส่ทางเพิ่นจะเอิ้นทรายก็ได้เอิ้นวีก็ได้เนาะ แล้วก็บั้นออกแบบนี้คือการเอาข้าวที่เฮามา ไว้ต่างหากเนาะ แล้วก็ข้าวข้าวเย็นไว้ต่างหาก ข้าวที่มานี่เราก็จะเอาไปใส่บาตร แล้วก็เหลือกินหรือว่าจั่งใดเราก็สิแบ่งแอบกันไหม แบ่งแอบข้าว มีข้าวมากับข้าวเย็น บ่ใส่รวมกันเนาะ ถ้าใส่รวมกันก็คือเอาข้าวเย็น ไว้ทางเทิง เอาข้าวมาไว้ทางล่าง เพราะว่าเวลากินเราสิได้กินข้าวเย็นก่อน มันเวลาไปอุ่นรอบหน้ามันจั่งสิบ่เหนียวเกินไปจั่งซี้นะ ก็แบ่งให้แบบนี้ละ แล้วก็เอาใส่ลงไป ถ้าไผมีแอบหลายหน่วยก็คือแยกเลยเนาะ แยกเฮ็ดอันข้าวเย็นแล้วก็ข้าวอันมาคนละแอบไปเลย คนละกล่องไปเลยเนาะ แล้วก็เครื่องใส่บาตรมื้อนี้ทองดำก็สิมีตะโก้ ของหวาน หลังจากมีข้าวแล้วเนาะเราก็สิมาย่างหมูไว้ก่อนเนาะ แล้วจั่งสิไปปรุงลาบ ใส่ลาบใส่บาตรก็สิมีลาบ แล้วก็มีตะโก้เป็นของหวาน บัดนี้เราก็มาปรุงลาบเนาะ ใส่น้ำปลา ใส่หมักเผ็ดป่น ใส่ข้าวคั่ว ลงไป แล้วเราก็มาคนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันแล้วก็ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ข่าอ่อนนำเลยเนาะ แล้วก็ใส่ต้นหอม ผักชี หอมป้อมอย่างแหละ หอม หอมบัว หอมซี หอมป้อม หอมเปรย์ อย่างใส่ลงไปเลย แล้วก็มีหอม หอมห่อหรือว่า ผักสะระแหน่นั่นแหละ ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็บีบมะนาวราด ก็คนให้เข้ากัน ซีมรสก็ตามมักเลยเนาะ ไผมักนัวมักเค็มจั่งใดก็เฮ็ดตามที่เรามักเลย แล้วก็มาตักใส่ถุงเตรียมไปใส่บาตรเนาะ เพราะว่าพระก็ ใกล้สิมาฮอดแล้ว เนาะ ใส่บาตรนำทองดำเด้อ มาร่วมอนุโมทนานำกันเด้อทุกคน
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิเมตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
แล้วใส่บาตรแล้วแล้วเราก็มาเอาน้ำหยาดมารดในกระถางต้นไม้เนาะหรือว่าไผจะเอารดในต้นไม้ใหญ่ก็ได้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเนาะ แล้วก็บัดนี้เราก็มา เบิ่งปิ้งของเรา ปิ้งหมูก็สุกแล้วทองดำก็สิปิ้งเห็ดไปนำเลย เห็ดนี่เราก็มาซอยก่อนเนาะซอยเป็นตอนบางๆ แล้วก็เอาปิ้งลงไปเลยหมูก็สุกแล้วก็ตักออกเอาคีบออกได้เนาะ นี่ ปิ้งแบบนี้แหละ กินง่ายๆ แล้วก็อันใส่ปิ้งมะพริกกะสิย่างเอาเนาะแล้วก็ใส่กระเทียม ถ้าผู้ใดมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงนำได้เนาะพอดีทองดำช่วงนี้หอมแดงเบิดแล้วก็ยังบ่ได้ซื้อก็เลยใส่แต่กระเทียมไปก่อน พอเห็ดสุกแล้วเราก็ตักออก คีบออกแล้วก็ไปเกี่ยมตำได้เลย ใส่กระเทียมใส่มะเขือลงไป ใส่เกลือใส่แป้งนัว ก็ตำให้เข้ากัน ตำให้ละเอียดเข้ากันดีเลยเนาะ พอละเอียดแล้วเราก็มาใส่เห็ด เห็ดนี่เราซอยให้มันน้อยๆก่อนเนาะเพื่อง่ายต่อการตำเราตำจังสิได้แหลกไว เราก็ไปซอยก่อน ซอยแล้วก็ตำลงไปเลย ตำให้ละเอียด ให้เข้ากันดีเนาะ แล้วก็ แล้วเราก็เราก็ตักใส่ถ้วยได้เลย อืมแจ่วเห็ดเราก็แล้วแล้วเนาะอันนี้เราก็เกี่ยมไปหาพาเข้าเลย ก็มาซอย หมูอย่างเราก่อน หมูอย่างก็ย่างแบบง่ายๆหอมๆนะผู้ชมท่านผู้ชม ย่างแบบนี้หอมๆนะกินแซ่บทองอย่างมักแบบนี้แหละที่บ่ต้อง หมูย่างที่แบบว่าที่ซื้อตามนั่นเนาะเพิ่นก็สิใส่น้ำตาลมันสิออกหวานๆไหม แต่ว่าย่างกินแบบนี้ก็ย่างแบบง่ายๆ เราก็มาหั่นเป็น ชิ้นเนาะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลย หรือว่าไผสิย่างแบบนี้แล้วก็เอา มายำก็ได้เนาะ ให้เป็นยำคล้ายๆกับคอหมูอย่างไหม แต่ว่าอันนี้คือมันบ่ได้มัน ก็จัดใส่จานไปเลย จัดหมูใส่จานแล้วเราเราก็มาเกียมไปหาผักข้าวเลยเนาะก็สิมีแจ่วมีลาบ อันนี้ลาบปลาเนาะกินคู่กับผักสดผักต้มก็ได้เนาะนี่ไปทุกคนไปกินข้าวนำกันเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ทองดำก็สิขอตัวไปกินข้าวและขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสบาย
โควิดมันเข้าไทยแล้วทำไงวะเนี่ย